โอเค สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนพับกระดาษกระต่ายเป่าลมนะครับ โอเค ขั้นแรกหากระดาษสี่เหลี่ยมจัตุรัสพับครึ่ง แบบนี้ พับครึ่ง แบบนี้ แล้วก็พับครึ่งทีหนึ่งให้ได้เส้น ทะแยง ทั้ง 8 ด้าน 1 2 3 4 5 6 7 8 โอเค ทีนี้พับครึ่งแบบนี้ พับนี่ลงมา ดันนะครับ เนี่ยครับ ทั้งสองด้านนะเหมือนกัน อันนี้ก็คือดันลงไปเลย อ้าออกมา ดันลงไป พับอันนี้ขึ้นมา โอเคครับ พับถึงนี้ขึ้นมา ทีนี้ พับอันเนี้ยให้เข้าถึงตรงกลางนี้ ให้มาถึงตรงกลางนี้ โอเค ให้มาถึงตรงกลาง ด้านนี้ก็เหมือนกัน พับให้เข้าตรงกลาง โอเคครับ ทีนี้จะเห็นรูอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นรูอยู่ตรงนี้ เอาไว้เนี่ย ติ่งเนี้ยเข้าไป ดันเข้าไปเลย อันนี้ก็ดันเข้าไปเหมือนกัน โอเคครับ ทีนี้กลับด้านมาอีกด้านหนึ่ง พับตรงนี้ มาแบบนี้ พับตรงนี้เข้ามาแบบนี้ ทีนี้ก็ พับอันนี้ครับออกมา ให้ได้ประมาณมุมฉากนะครับ ตรงนี้ให้ได้ประมาณ ให้ได้เป็นมุมฉาก ข้างหนึ่งเหมือนกันครับ ทีนี้ พับไอ้ตรงนี้ลงมาเหมือนคล้ายๆกับพับจรวด พับเครื่องบินนะครับ โอเค น่าจะทุกคนน่าจะพับได้นะครับแบบนี้ โอเค ทีนี้เราได้แบบนี้แล้ว เราก็ นี่ ทีนี้เราก็จะเป่าลมไปตรงนี้ จับตรงนี้ให้ดี เราเป่าลมไปตรงนี้ โอเคครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับกระดาษ กระต่ายเป่าลม ครับ น่ารักมุ้งมิ้งครับ พับง่ายครับแบบนี้